ปีกว่าน้องภูมิกับ ซึ่งเปรียบเทียบกับหมู่ที่มาเล่นนำคือตอนนี้บ่แม่นแค่หลานเจ้าของบัดนี้ เด็กในชุมชนบางคนฮอดเวลาปุ๊บวันเสาร์วันอาทิตย์ พ่อแม่บ่อยู่เขาก็เอาหลานมาปล่อยไว้หั่น เฮาก็บ่ได้ไปไสเฮาก็เฮ็ดสวนนะคะ แล้วที่สำคัญทุกคนบอกว่าเคยถามผู้ปกครองว่า คันบ่ให้หลานเล่นโทรศัพท์ เจ้าของก็บ่ได้เวียก เจ้าของก็เลยได้พิสูจน์นะคะว่า เด็กไม่เล่นโทรศัพท์ แล้วพ่อแม่ไม่ได้ทำเวียกนี่ มันแม่นบ่ ในขณะที่ มีคนมาสั่งใบตองเย็บว่าก็เริ่มปลูกใบกล้วย เขากับใบกล้วยเหมือนเราบ่มี หลานน้อยก็ มันก็มีพื้นที่เล่นพื้นที่ปลอดภัย คุณอยากไต่ก็ไต่เรื่องของเจ้า แล้วบอกทุกคนว่า อย่าห่าง ปล่อยเขาไป เราดูห่างๆ ปล่อยเขาไป เขาก็เล่นตามภาษาเขาพี่กับน้องตอนแรกพี่กับน้องสิคุยกันงุ้งงิ้งเราไปอย่างนี้นะเพิ่นก็คุยกันไปจังซั่นสิเฮาก็สังเกตเบิ่งบัดนี้เวลาเฮาเฮ็ดงานมันก็มีพื้นที่ไปเล่นนะคะเฮาเอาใบตองเฮาหยังเขาก็ไปยาย หนูขอช่วยเอาก้านมาไปเล่นม้าก้านกล้วยนะ เออไปเล่นหนูขออันนี้ไปทำอันนี้นะเขาก็เล่นในขณะที่เฮาก็เฮ็ดงาน เขาก็เฮ็ดงานของเขาคือเฮ็ดเวียกเล่นของเขา มันก็เลยมีข้อพิสูจน์ว่า การที่ให้เด็กมีพื้นที่เล่น มีพื้นที่ปลอดภัยบ่จำเป็นต้องหลายนะคะ แต่ว่ามีพื้นที่ให้เขาได้ผ่อนคลายเนี่ย มันจะช่วยได้หลายเพราะฉะนั้นสวนยายวาดจังสิมีทุกอย่าง คุณอยากนอนนอน คุณอยากนั่งนั่ง คุณอยากนั่งชิงช้านั่ง คุณอยากเดินในสะพาน คุณอยากดูผักดู คุณอยากทำอะไร บานี้สำหรับเจ้าของนี่เฮ็ดสวนนะคะ ยายวาดสิปลูกทุกอย่าง ยกเว้นหมากไชโยโฮหิว เป็นหยังจังว่าจังสันห้องเพลง มังคุดละมุดลำไยนี่ปลูกทุกประเภท พีชพับอะโวคาโด มะม่วงมะละกอหมากสารพัด108บ่ทันได้ปลูกแอปเปิลกับหมากไชโยโฮหิว หมากหลอดปอดป่องจำได้ไหมคะหมากหลอดโหบ่หมากหลอดปอดป่องก็เอามาปลูกหมากอีหยังปลูกหมด แต่ก่อนที่ปลูกนี่ก็วางแผนอยู่ค่ะว่าซอกใดสิพ่อไปเล่นเป็นซอกใดจะเฮ็ดเป็นหยังให้เล่นจังซี่นะคะ มันก็เลยได้ข้อคิดว่าเด็กสามารถเรียนรู้ได้ บัดนี้ก็มีหมองเล่นกีฬามีอุปกรณ์ให้เล่นอ้อจอแอแจะเขาก็เล่น บาดนี้อยู่สวนบาดนี้ ข้อดีคือเราก็ผ่อนคลายเขาก็ผ่อนคลาย เขาเล่นน้ำเมื่อย ยายบาดก็เคยซื้อสระว่ายน้ำพลาสติกให้เขาเล่นมันก็ขาดนะคะเดี๋ยวนี้ซื้อ แบบไฟเบอร์เล่นไปเล่นไปเมื่อยก็โดดน้ำเรื่องของเขาโดดไปโดดมา
ปู่ย่าตายายก็โดดเล่นนำ บัดนี้เขาเตะบอลใส่สินก็สร้างแล้วเที่ยวก็จ้อนสิน ยายมาเล่นนำแน่ คือบางเที่ยวมันฝืนเจ้าของเลยค่ะแต่ว่า เอ้าเพื่อเป็นเพื่อนกันอะไร สินกับสินจ้อนสินก็เตะเล่นนำเขาเขาก็ได้ยิ้มเฮาก็ได้ยิ้มนำเขาเขาก็หัวยายก็เตะบ่เป็น เพราะฉะนั้นพื้นที่หม้องหั้นแม่นสิน้อยๆแต่ว่าตอนนี้ขยายไปเรื่อยก็ใหญ่เติบนะคะ ก็ เป็นพื้นที่เรียนรู้บัดนี้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นโรงเรียนผู้สูงอายุ ขอใช้พื้นที่ ในการไปจัดกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิถี บัดนี้ทีมอำเภอทีมอบต.ก็บอกว่าต่อไปตรงนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับการเรียนรู้ทุกคนเด็กน้อยโรงเรียนเมืองคงก็ไปเรียนพอไปเรียนปุ๊บครูก็ปล่อยให้ยายวาดไปเลย
การสิเรียนรู้เรื่องการทำนาการดำนาการเกี่ยวข้าว เฮียนเหมือนเลยค่ะหม้องหั้นเฮียนให้เด็กน้อยลกกา เด็กน้อยหาบข้าว เด็กน้อยเกี่ยวข้าวมัดข้าวตีข้าวแบบโบราณให้เขาลองฝึกเขาบ่เป็น มันก็เป็นอะไรที่ประทับใจเสร็จแล้วที่สำคัญก็คือเป็นพื้นที่สำหรับเรียนรู้สนายใจเยอผู้สูงอายุพอมีงานกันรับแขกบ้านแขกเมืองมายาย ซ้อมอยู่สวน กับฟ้อนมีแขกมากกับฟ้อนเล่น รับแขกบ้านแขกเมืองก็มีรับแขกบ่อยเนาะค่ะปีสำราญก็จะเป็นการรับแขกจาก4ภูมิภาคเริ่มสตาร์ทที่การประกวดมิสแกรนด์ ศรีสะเกษ จากทุกอำเภอ ก็ขอใส่พื้นที่ในการจัดประกวดแล้วก็ได้ออกแบบนั่งซาเล้งบ่เคยมีเขาบอกนางงามบ่เคยนั่งตากแดดนั่งตากแดดในนั่งตากแดดคือนั่งซาเล้งไว้เลยค่ะไม่มีอะไรบังนางงามมีหน้าที่โชว์คือโชว์ไปแล้วก็รับ4ภูมิภาคแล้วก็รับจากหนองบัวลำพูนี่120คน คือไปเป็นพื้นที่เรียนรู้แล้วก็ หลายๆหน่วยงานไปนะคะเดี๋ยวนี้อบต.ก็คิดว่าน่าจะเป็นพื้นที่ให้ทุกคนไปเรียนรู้ได้ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ประเด็นก็คือว่า พี่น้องคะอยู่สวนอยู่บ้าน ความสุขมื้อนี้ดีใจที่มาพี่น้องสังทอว่ามีความสุขที่ได้กินข้าวนำกัน ทุกมื้ออยู่สวนยายวาดลางเที่ยวมีทีมอ้าย ตรงนั้นเป็นพื้นที่เปิดใครอยากเอาหลานมาลูกมาไม่มีเก็บตังค์ลงไปก็มีผักมีมะพริกมะเขือมีผลไม้ก็สู้กันกินกับข้าวกับน้ำก็มีหมองครัว ทีมปีสำราญคุณยายสันเพิ่นที่กับข้าวเก่งก็ลงไปสามารถ ไปหาอุปกรณ์ในการกินได้ก็มีพื้นที่เฮียนโหดพื้นที่สำหรับเด็กน้อยลูกหลานไปปล่อยถิ่มไว้เขาก็ปลอดภัยค่ะพ่อแม่สิไปเฮ็ดเวียกก็เรื่องของเขาเฮาก็เฮ็ดเวียกของเฮา เขาก็เรียนตามภาษาเขาตรงนั้นเพราะฉะนั้นอยู่ในบ้านก็คือความสุขที่เกิดคือพี่น้องอาจจะบอกว่าพื้นที่น้อยๆแต่สามารถทำพื้นที่นั้นให้เป็นพื้นที่เพื่อการเรียนรู้ของเด็กได้ ที่นี่มองไปถึงคุณครูเนาะค่ะบ่ฮู้ว่าคุณครูเพิ่นมาหลายบ่น้อ มีคุณครูมานำบ่คะ
มีค่ะ
คุณครูคะในเรื่องตรงนี้อาจจะบอกหลายเติมนะยายบาทคือมุมมองของยายบาทว่าการเรียนไม่ใช่อยู่เฉพาะในห้อง แต่การลงไปเรียนในพื้นที่จริง เด็กๆผ่อนคลาย คุณครูบาทบอกเลยว่าใบไม้หนึ่งใบสอนได้ทั้งวัน ใบไม้หนึ่งใบเนี่ยได้ทุกวิชา หยิบขึ้นมาเนาะค่ะ สมมุติว่าใบไม้เนี่ย มองไปเลยค่ะ ภาษาอังกฤษจะเรียนเรื่องอะไร ใบไม้หนึ่งใบเราเริ่มตั้งแต่การสอนสีเป็นภาษาอังกฤษ ส่วนประกอบของใบคืออะไร เส้นใบคืออะไร ใบเลี้ยงคู่ใบเลี้ยงเดี่ยว ภาษาอังกฤษใบเรียกว่าอะไร รูปทรงของใบภาษาอังกฤษมันว่าอะไร ใบมันมาจากอะไร เป็นหยังมันจะเกิดใบ ประเภทของใบ ทำไมใบตัวนี้มันเป็นอย่างนี้ ทำไมใบเดียว ผักอันนี้มันเป็นใบยังสิ ต้นนี้เสียแนมจังไดใบเลี้ยงคู่เลี้ยงเดียวมองใดมันเป็นหยัง มันเป็นภาษาอังกฤษ มันเป็นวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ มันก็ได้ทุกวิชา แล้วเด็กก็เก็บรอสวนไปเก็บใบใหม่มาเบิ่ง มันก็ได้ความรู้ทั้งหมดเลยคุณครู แล้วเด็กหน่อยลงสัมผัสจริง เราจะเก็บได้ตลอด ใบไม้นี่เอามาทำอะไรได้อีก มันก็ได้ทุกวิชา เพราะฉะนั้นความรู้เนี่ยไม่ใช่จะอยู่ในห้องอย่างเดียวเนาะ แล้วที่สำคัญ มันฝังอยู่ในใจเจ้าของนะคะ ขอทุกคนอย่าเป็นครูตู้ ถ้าคุณเป็นครูตู้ อย่าเป็นเลยดีกว่า คำว่าครูตู้บ่แม่นครูในโทรทัศน์ แต่หมายความว่าครูตู้คือมีเป็นครูที่มีความรู้เฉพาะตน คือครูหูแต่ว่านี่คือบอกความหู แต่ถ้าเป็นแบบครูตู้ ให้เด็กไปดูในออนไลน์ไปดู YouTube เด็กจะได้เยอะกว่าครู แต่เดี๋ยวนี้การสอนทำไมเขาเป็นครู คือครูเนี่ยมันจะเอาคุณธรรมลงไปนำ เวลาเด็กน้อยลงไปนอกพื้นที่นี่ มันจะเป็นการเรียนรู้โดยอัตโนมัติ ท่านผอ.เสถียรบอกว่า automatic learning คือการเรียนรู้ที่แบบอัตโนมัติ เขาย่างไปปุ๊บเนี่ย ถ้าในหลักสูตรเนี่ย เวลาเราเรียนในหลักสูตรเนี่ย พอไปปุ๊บ หลักสูตรมันบ่ได้บอกว่าเจ้าย่างไปเจ้าเหยียบน้ำเด้ แต่ตามหลักสูตรมันจะบอกว่าการเรียนเรื่องพืช พืชมันมีอย่างนี้นะ มันเป็นอย่างนี้ ใบอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้นะ ครูบ่ได้บอกเลยว่า ในหลักสูตรมันไม่ได้บอกเลย คุณจะไปดูใบไม้มันเป็นใบอย่างนี้ แต่คุณรู้ไหมว่าก่อนที่คุณจะเอาใบไม้ลงมาดูเนี่ย คุณจะเจออะไร เจ้าสิเอาใบใหม่ลงมาเบิ่งอย่างไร แต่หลักสูตรมันบอกแค่ว่ามันใบมันเป็นอย่างนี้ แต่ไปเจอสภาพจริงพ่อมันจะไปเอาใบใหม่ โอ้ มันตากแดด มันห่อนตัว โอ้ เอาใบลงมา เด็ดใบมันมา ยางมันย่อยใส่ตาตัว
มดแดงกัดอีก
มดแดงอีก กำลังสิเกาะลงไป คลองเครือใหม่ล่มอีก นั่นคือมันได้ของจริงมาเลยค่ะ มันได้ของจริงมา เพราะฉะนั้นการเรียนที่ประสบการณ์ตรงเนี่ย มันสิได้อีหยังหลายกว่านั้น แล้วเด็กมันจะเกิดความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมา ได้ใบใหม่มาใบหนึ่ง นักเรียนอาจจะถามว่าคุณครูขา แล้วทำไมใบนี้มันเป็นอย่างนี้
ใบนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ หรือตัวนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เวลาไปเจอเด็กน้อย เอาเดินไปปุ๊บ คุณครูขาขณะที่เพื่อนกำลังจะเก็บใบไม้หนูเห็นเพื่อนมันร้อน หนูก็เอา อันนึงมาบัง เอ้าเวลาหนูร้อนหนูก็เอาใบไม้ตัวนี้มาบัง นั่นมันคือความคิดต่อยอด ที่มันเกิดขึ้นในหลักสูตรบ่ได้บอกว่าเจ้าไปเก็บแล้วมันร้อน
เดี๋ยวแทรกหนึ่ง
นั่นแหละค่ะ
อ่อนนี่มันมีคำสำคัญเนาะ
ค่ะ
การสอนแบบนี้อาจารย์ชาตรีสำราญเนี่ยอยู่ภาคใต้เนาะ เขาเรียกว่าการสอนโดยใช้สิ่งแวดล้อมเป็นสื่อ
ใช่ค่ะ
เราสอนเด็กน้อยจนเด็กน้อยป.3 ป.4 เขียนโครง C ได้ C สุภาพ
ค่ะ
แล้วก็พัฒนาเราสามารถเฮ็ดเป็น ครูเชี่ยวชาญพิเศษ เป็นครูเชี่ยวชาญเป็นครูเชี่ยวชาญพิเศษย้อนเนี่ยกิจกรรมแบบนี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ